ครับสวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ หัวข้อคือพาร์กินสันนะครับ เราก็เริ่มรู้จักภาวะพาร์กินสันกันมากขึ้นนะครับ เเมื่อก่อนนี้อาจจะเข้าใจถึงเรื่องของ มีคนไข้ที่เกี่ยวกับเรื่องของอัลไซเมอร์อะไรต่างๆแต่ก็พาร์กินสันเนี่ยก็เป็นอาการที่พบมากขึ้นในสังคมบ้านเราในตอนนี้นะครับโดยเฉพาะในเอเชียสำหรับคลิปนี้เนี่ย ไม่ได้ถือว่าเป็นคลิปที่สมบูรณ์นะครับเพียงแต่ว่าเป้าหมายที่หมอจะพูดให้ฟังเนี่ยเพื่อนำเป็นทิศทางนะครับการดูแลผู้ป่วยพาร์กินสันเป็นทิศทางเช่นว่า สมมติเรามีคนไข้เนี่ยในบ้านมีผู้ญาติของเราเนี่ยไม่สบายเนี่ยนะครับในในระยะยาวโดยเฉพาะในผู้สูงอายุเนี่ย ไม่ไม่ใช่ว่าเราจะต้องไปหาหมอและกินยาอย่างเดียวนะครับการใช้ยาเนี่ยมันก็คือได้เป็นการรักษาโรคชนิดหนึ่งแต่ว่าสำหรับพาร์กินสันเนี่ยนอกจากการรักษาโดยการใช้ยาแล้วเนี่ย เราจะต้องมีวิธีการดูแล นะครับเพื่อคุณภาพชีวิตเน้นเลยนะครับคุณภาพชีวิตของตัวผู้ป่วยเองแล้วก็ของผู้ดูแลเองนะครับคือถ้าผู้ป่วยเนี่ยสามารถที่จะดูแลตัวเองได้มากที่มากเท่าไหร่เนี่ย คนที่ดูแลเนี่ยก็จะสบายมากขึ้นเท่านั้นก็คือขอให้เป็นแนวทางนะครับที่จะทำให้พวกเราเนี่ยได้ไปหาความรู้เพิ่มเติมนะครับบางทีอย่างสมมติหมอบอกว่ามีคำถามอะไรจะถามหมอไหมนะครับญาติก็จะบอกว่า ก็ก็มีคำถามคืออยากจะรู้ ว่ามันจะต้องทำอะไรแต่เราเขาก็ไม่รู้จะถามอะไรอะไรอย่างเงี้ยนะครับประมาณนั้นเพราะนั้นเนี่ยเพื่อคุณภาพชีวิตที่ดีเนี่ยเป็นหลักนะครับแต่ว่าจะไม่พูดถึงเรื่องของการรักษาด้วยยานั่นเองนะครับอ่ะทีนี้เวลาที่เรามาพูดถึงเรื่องของภาวะพาร์กินสันเนี่ยสิ่งแรกที่เราจะนึกถึงเลยเนี่ยก็คือเรารู้สึกว่าเออ เอ่อทำไมนิ้วมือเหมือนกับว่าเอ่อคลึงคลึงเหมือนปั้นลูกลูกกลอนปั้นยาอะไรทำนองนี้นะครับพาร์กินสันเนี่ยไม่จำเป็นที่จะต้องเอ่อมีอาการแบบเหมือนกับนิ้วมือเนี่ยมีการเคลื่อนไหวอยู่ตลอดเวลาอันนี้ไม่จำเป็นนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อเราจะวินิจฉัยได้ยังไงเขาบอกว่าดูการเคลื่อนไหวเป็นหลักนะครับการเคลื่อนไหวเป็นหลักเช่นว่าเอ่อเขาบอกว่าให้ดูที่แขนก่อนข้างเดียวเราไม่ได้ดูสองข้างนะเริ่มต้นเนี่ยเรามีความรู้สึกว่าในข้างใดข้างหนึ่งเนี่ยจะเริ่มที่แขนไม่ใช่เริ่มที่มือนะครับมีการเคลื่อนไหวของแขนเนี่ย เชื่องช้าลงนะครับแรกๆเนี่ยไม่จำเป็นว่าจะต้องมี มือสั่นหรือ ปั้นลูกกลอนอะไรเงี้ยไม่จำเป็นนะครับผู้ป่วยบางคนเนี่ยมีแค่การเคลื่อนไหวของแขนข้างเดียวอย่างเชื่องช้าหมายความว่าจะหยิบจะฉวยอะไรเนี่ยจะช้ากว่าที่เราเคยเห็นอยู่อะไรอย่างเงี้ยนะครับทีนี้เนี่ย หลังจากที่มีการเคลื่อนไหวที่เชื่องช้าลงเนี่ยต่อไปเนี่ยก็อาจจะพัฒนาไปเป็นมือสั่นได้เวลาที่อยู่เฉยๆนั่งแล้วก็สั่นๆอะไรแบบนี้แต่เวลาที่จะขยับไปหยิบอะไรเนี่ยอาการสั่นก็จะน้อยลงนะครับนั่นก็คือสรุปว่า ผู้ป่วยเนี่ยพาร์กินสันเนี่ยไม่จำเป็นจะต้องสั่นเสมอไปไม่จำเป็นจะต้องสั่นเสมอไปแต่การเคลื่อนไหวของ แขนแขนเนี่ยข้างหนึ่งเนี่ยจะต้องมีทุกคนคือคือเคลื่อนไหวได้ช้าลงจะหยิบจะฉวยอะไรเนี่ยทำได้ช้าลงนั่นเองอันนี้เป็นเป็นอาการหลักเลยแล้วก็ เมื่อถึงเวลาที่เขาสั่นนะครับซึ่งการสั่นเนี่ยเจอได้แค่ หกสิบถึงเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองเนี่ยบางทีก็จะหายเหมือนกันนะครับมันก็จะเป็นเป็นหายหายเพราะฉะนั้นเวลาที่เราเอาคนไข้ไปหาหมอเนี่ย ตอนนั้นน่ะคนไข้อาจจะไม่สั่นก็ได้นะครับอ่าทีนี้ถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่มีอาการสั่นเนี่ยเราถือว่า ก็เป็นเยอะแล้วนะครับเป็นเยอะแล้วอ่าทีนี้เริ่มต้นจากที่ว่าหนึ่งการเคลื่อนไหวของแขนเนี่ยข้างเดียวก่อนที่ช้าลงต่อมาในข้างนั้นเช่นเป็นข้างขวาเนี่ยขาเนี่ยก็จะเคลื่อนไหวช้าลงเป็นแนวต่อมาในข้างเดียวกันจากแขนไปขา ข้างเดียวซึ่งอาจจะพัฒนาไปเป็นแขนขาอีกฝั่งหนึ่งก็ได้เมื่อไหร่ก็ตามที่เป็นสองข้างถือว่าเป็นมากแล้วเป็นมากแล้วนะครับ พอถึงแขนขาสองข้างที่แข็งเดินการเคลื่อนไหวช้าลงเนี่ย ก็จะมาที่แกนกลางของลำตัวเมื่อไหร่ก็ตามที่มีการปัญหาเรื่องความเสื่อมของแกนกลางของลำตัวเนี่ยมันทำให้อะไรรู้ไหมครับ ทำให้เดินช้าลงครับเดินช้าลงนี่หมายความว่าเวลาเขาเดินเนี่ยก้าวเนี่ยปกติจะก้าวยาวๆใช่ไหมครับก้าวยาวๆอันนี้ก็อาจจะตึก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 คือคือเดินเดินเนี่ยก้าวสั้นเดินก้าวสั้นแต่ถี่นะครับก้าวสั้นแต่ถี่แล้วก็ต่อไปก็จะแย่ลงก็คือหลังนี่ก็จะค่อมพอหลังค่อมเดินเท้าถี่นะครับซอยเท้าถี่ก็ทำให้ ล้มขมำไปได้เพราะฉะนั้นอันตรายของลักษณะการเดินในลักษณะของคนที่เป็นพาร์กินสันเนี่ยระวังเรื่องเรื่องของการ ล้มให้ดีแล้วกันนะครับพัฒนาไปถึงกระทั่งว่ากลืนยากนะครับอาจจะมีน้ำน้ำลายยืดอะไรต่างๆด้วยนั่นเองอันนี้ก็คือเรื่องของการวินิจฉัยเบื้องต้นนะครับเพราะฉะนั้นถ้าถ้าเรารู้สึกว่าเริ่มต้นคือเอ๊ะทำไมผู้สูงอายุที่บ้านเราเนี่ย ช้าลงนะครับในแขนข้างหนึ่งเนี่ยเอื้อมไปหยิบหรือทำอะไรที่ช้าลงเนี่ยนะให้สงสัยไว้ก่อนละกันนะครับคือไม่จำเป็นว่าจะต้องให้แบบมีการ ลักษณะการสั่นของมือให้เราเห็นก่อนอันนั้นคือเป็นระยะ ระยะที่เป็นมากขึ้นแล้วนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนนี้เป้าหมายเป้าหมายในการดูแลรักษาเนี่ยจริงๆแล้วก็การใช้ยาก็คือในระดับหนึ่งแต่ว่าเราก็ต้องพาคนไข้เนี่ยไปหาหมอก่อนใช่ไหมครับแต่เป้าหมายเนี่ย เราจะบอกว่าอืมโรคนี้ไม่ได้หายขาดนะโรคนี้ไม่ได้หายหักหายขาดเพราะว่ามันเป็นภาวะความเสื่อมทางระบบประสาทนั่นเองนะครับ และที่สุดแล้วคุณภาพชีวิตคือจะต้องพยายามชะลอปัญหาการเคลื่อนไหว นะครับชะลอปัญหาการเคลื่อนไหวคือให้เคลื่อนไหวได้ดีนะครับแล้วก็สำคัญที่สุดคือให้คนไข้เนี่ยดูแลตัวเองให้ได้มากที่สุดทานอาหารเองใส่เสื้อผ้าเองชำระร่างกายได้เองนั่นเองให้ได้นานที่สุดเพราะนั้นเป้าหมายเราต้องตั้งตรงนี้นะครับคือนอกจากรักษาตัวโรคแล้วเนี่ยต้องดูแลเรื่องคุณภาพชีวิตของเรานั่นเองนะครับเพราะว่าธรรมชาติของโรคนั้นอย่าไปมองเลยว่าจะต้องหายเพราะอันนี้เป็นความเสื่อมตามวัยเสื่อมตามวัยเสื่อมตามอายุนั่นเองนะครับ โอเคทีนี้ปัญหาที่พบทั้งหมดที่หมอลิสมาเนี่ยนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสั่นความเคลื่อนไหวที่ช้าลงนะครับการเดินและมีโอกาสจะล้มง่ายเนี่ยมันทำให้เราเนี่ยจะต้องมาหาว่าเอ๊ะถ้าเราจะไปเปิดหาความรู้เช่นในช่องทาง โซเชียลมีเดียใน YouTube ต่างๆเนี่ย เราจะไปดูเรื่องอะไรนะครับดูเรื่องอะไรให้ศึกษาข้อมูลอันนั้นนะครับอ่ะ อันนี้ก็คือหัวข้อหลักๆของหมอนะครับที่บอกว่าถ้ามีคนไข้ที่เป็นพาร์กินสันเนี่ยเราจะต้องไปศึกษาอะไรเพิ่มเติมในช่อง YouTube เหล่านี้นะครับซึ่งหมอจะไม่ลงรายละเอียดนะครับหัวข้อแรกก็คือเรื่องของ gait balance ก็คือเรื่องของความทรงตัวนะของของร่างกายเนี่ยจะต้องมีการทรงตัวที่ดีคือ gait balance นั่นเองคือถ้าเมื่อไหร่ก็ตามที่เรา ทรงตัวได้ดีนะครับ มี balance ของร่างกายที่ดีเนี่ยเขาก็จะเดินเหินได้ดีนะครับอันนี้คือหัวข้อแรกที่เราจะต้องไปเปิดในช่อง โซเชียลมีเดียนะครับหัวข้อที่สองที่เราจะต้องไปดูอีกเอ๊ะก็คือเรื่องของ flexibility คือความยืดหยุ่นเห็นไหมครับเพราะว่าจริงๆแล้วในคนอายุเยอะและในคนที่เป็นพาร์กินสันเนี่ยมันจะมีการฝืดการตึงของข้อต่อต่างๆเนี่ยเราก็ต้องมาดูเรื่องของความยืดหยุ่นด้วยนะครับว่าเขาฝึกแบบไหนเขาสอนแบบไหนนะครับอีกอันหนึ่งก็คือเรื่องของ strength training คือความแข็งแรงของกล้ามเนื้อนะครับในการที่เราจะลุกยืนเดินนะครับ ให้คง ให้มั่นคงเนี่ยเราจะต้องดูเรื่องของความแข็งแรงของกล้ามเนื้อว่าในผู้ป่วยพาร์กินสันเนี่ยเราจะมีวิธีฝึกได้อย่างไรนะครับแล้วก็บางครั้งเนี่ยระยะปลายๆเนี่ย จะมีปัญหาเรื่องการเคี้ยวการกลืนต่างๆการสำลักอันนี้ก็ต้องมาดูว่าเขาจะฝึกหรือมีชนิดของอาหาร ประเภทใดที่เหมาะกับผู้ป่วยพาร์กินสันหรือว่ามีท่าในการ ทานอาหารเนี่ยจะต้องงุ้มคอไปยังไงนะมีท่าทางอะไรแบบใดนะครับนั้นสรุปแล้วในเป้าหมายในหัวข้อของหมอที่ เรียบเรียงให้ดูสั้นๆเนี่ยก็คือมาสรุปตรงนี้นะครับสำหรับเรื่องการใช้ยานั่นปล่อยไปเป็นเป็นเรื่องของทางแพทย์เฉพาะทางอายุรกรรมประสาทนะครับแต่สำหรับในในเกี่ยวกับของหมอแล้วเนี่ยอยากก็คือหัวข้อนี้แหละนะครับเรื่องของการทรงตัวการฝึกยืนฝึกเดินนะความยืดหยุ่นความแข็งแรงของกล้ามเนื้อการฝึกการ การกลืนอะไรต่างๆอันเนี้ยขอให้ไป ศึกษาเพิ่มเติมนะครับอันนี้เพราะว่าบางทีเนี่ยเราจะ คิดว่าผู้ป่วยพาร์กินสันเนี่ยไปรักษาด้วยยาแล้วก็จบ อันนั้นจบเลยอันนี้ไม่ใช่นะครับเพราะว่า ในผู้ป่วยแบบนี้เราจะต้องดูสองอย่างคือรักษาโรคคือการใช้ยาแล้วก็ดูเรื่องของรักษาคนคือคุณภาพชีวิตก็คือหัวข้อเหล่านี้นี่เองนะครับ